ผมยุ่งถอดเสื้อผมยุ่ง จะยุ่งมันยุ่งอยู่แล้วเนาะยุ่งอีกหน่อยก็ไม่เป็นไร โอ้ย อันนี้คุณสุใส่หวานเลยเข้ากับวันอังคารนะคะชมพูนะคะชมพูนะคะนางนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะคะเป็นสีปูนเป็นสี คอเทล นะคะสวยมากกะปิคอเทลว่างั้นเถอะนะคะนะเสื้อก็ตัวเดิมนะคะผ้าถุงเปลี่ยนแค่นั้นเองแล้วอันนี้นางก็ชมพูอมม่วงนะคะสูตรชมพูนะคะอันนี้ชมพูจีบบัวนะคะ ว่าด้วยชมพูวันอังคารนะคะนะเขาแก๊บเลยนะคะเขาแก๊บคุณสุเลยนะคะ ให้ชมเลยว่านางหวานจริงๆนะคะหวานจะไม่มีนะคะลุกใหม่ด้วยนะรัดผมขึ้นนะ รัดผมขึ้นแต่ผมคุณสุใกล้แล้วนะคะใกล้จะรัดได้แล้วรออีกสักเดือนฝ่าหมดเดือนนี้น่าจะรัดได้นะคะนะส่วนข้างหน้าคุณสุก็หนีบเองไม่เป็นไรนะคะคุณสุก็ประหยัดค่าตัดผมนะคะ ค่าตัดผมไปนะคะ ประหยัด ได้เลยนะคะ โอเคมามัดหมี่มาเรียบร้อยใครทันใครได้เนาะตอนนี้เนาะใครทันใครได้เนาะใครทันใครได้ มา สีที่คุณสุใส่ นะคะ ร้านคุณสุสั่งผืนหนึ่งอยู่นะคะ แต่คุณสุก็จะขายก่อนเพราะว่าหลานเวลาตัดค่อยเอาไปนะคะนะชมพูค่ะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะมัดหมี่ทอนะคะเป็นงานมัดหมี่ค่ะขอพระเทพเขาเรียกนะคะคุณสุจำชื่อได้แล้วเขาเรียกว่าขอพระเทพนะคะ ขอพระเทพเนาะ งามหวานตามท้องเรื่องจริงๆนะคะเป็นผ้า ผิวๆนะคะผิวๆเบาๆใส่สบายอัดผ้ากาวพอดีเดียนะคะพอดีเดียเลยงามจริงๆนะคะใส่เข้าไปแล้วงามจริงจุยังเอียงๆอยู่นะคะ อย่าถือสาคุณสุเลยนะคะเพราะคุณสุมีสองผืน <laughs> สองผืนข้างใน <laughs> นะคะนะสีชมพูค่ะนะคะชมพูหวานๆนะคะนะมัดหมี่นะคะมัดหมี่สกลนครนะคะลายขอพระเทพนะคะ เธอทานข้าวเลอะไปหมดนะ นะคะขอพระเทพนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะนะเป็นงานทอนะคะ250 บาทนะคะ สีนี้สีเป็นสีคลาสสิกนะคะสีสวยสวยดูสิคะ ส้มอิฐนะคะ ส้มกับสีอิฐผสมกันนะคะขอพระเทพนะคะขอพระเทพชื่อเขา มัดหมี่ขอพระเทพชื่อเขาเต็มๆ <laughs> คุณสุพอจะจำได้ใช้เวลาเหมือนกันนะคะนะ เป็นลายเหลียบๆนะคะเห็นไหมคะ เป็นเหลียบๆเนาะ สวยจริงๆนะคะ250 บาทนะคะเป็นผ้ามัดหมี่นะคะนะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายเนาะ โอเคตอนนี้เรามาสีฟ้าค่ะนะฟ้าราชินีนะคะ ฟ้าหวานๆนะคะแต่เป็นฟ้าราชินีเนาะ ค่ะ เป็นลายเดียวกันนะคะลายขอพระเทพนะคะนะเป็นงานมัดหมี่นะคะเพิ่งมาเมื่อกี้นะคะแกะกระสอบเมื่อกี้ แล้วก็ไลฟ์ต่อเลยพอดีคุณสุก็ ไลฟ์เสร็จพอดีนะคะก็ไลฟ์ต่อเลยนะคะนะ250 บาททุกผืนเลยนะคะ ลายนี้สีนี้มาใหม่นะคะชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูอมม่วงนิดๆนะคะ ชูอมม่วงนิดๆนะคะ เห็นไหมคะ งามมากเลยนะคะไม่มีที่ติ แม้กระทั่งความนิ่มนะกองอ้อยเนาะได้เลยไม่มีที่ติเลยแม้กระทั่งลายแม้กระทั่งชื่อของลายนะคะเป็นสิริมงคลนะคะขอพระเทพมัดหมี่ขอพระเทพนะคะนะลายนี้นะคะสวยจริงนะคะสวยจริงๆนะคะคุณสุต้องใช้คำว่าสวยจริงๆเหมือนปู่ศิลาบอกว่าขอให้ <laughs> ปู่ศิลาจะเลียนแบบนะคะท่านคือผู้คนมีเมตตาก็ลากเสียงหน่อยนึง <laughs> ท่านมีเมตตาค่ะขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ สีคัดสีผู้ดีนะคะผู้ดีอังกฤษเพิ่งมานะคะสีนี้สีเทาค่ะนะคะเทาเงินนะคะใครยังไม่ได้นะคะมัดหมี่เทาเงินเนาะโอ้โห หนังอะไรจะงามได้ขนาดนี้นะคะละเมียดละไมนะคะ ละเมียดละไมมากเลยนะคะสีนี้สำหรับสีนี้นะคะ ยอมรับเลยนะคะยอมรับหนัง <laughs> นะคะ250 บาททุกผืนนะคะ สีที่อยู่ในหุ่นค่ะนะคะ นะ ปูนแดงผสมกะปิ ผสมเทา พูดไม่ถูกจริงๆนะคะ ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงนะคะ งามไม่มีทิฏฐิว่างั้นเถอะนะคะ250 บาททุกผืนทุกสีนะคะสั่งได้นะคะใครจะรับกี่สีกี่ผืนสั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลยคุณสุด จะเอามาให้นะคะนะเอามาให้แต่ว่าเอา4ผืนก็ 1,000 นะคะโอนมา 1,039 บาทนะคะค่าส่ง39 บาทนะคะโอนมาแล้วคุณสุก็กำหนดสีเลยนะวันนี้ขายง่ายๆไม่กี่สีเองนะคะน่าจะจำได้ทุกสีนะคะ ง่ายๆถ้าเอาสีเหมือนคุณสุก็บอกสีเหมือนคุณสุ4ผืนอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัดเป็นชุดนะคะซื้อ2ผืนนะคะตัดเป็นชุดต้องซื้อของผืนนะคะนะรับรองสวยแน่นอนใส่สบายแน่นอนว่ามัดหมี่คุณสุขายบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ก่อนคุณสุขายมัดหมี่คามใช่ไหมคะ เป็นอีกลายหนึ่งอันนี้ลายใหม่นะคะ ลายขอพระเทพนะคะมัดหมี่ลายขอพระเทพนะคะของสกลนครเนาะ งานทอนะคะงานทอนะคะผืนจริงนางเป็นหมื่นนะคะผืนจริงนางงามแต่พูดว่าเราใส่ผืนนี้ก็สวยตัดเป็นชุดนะคะเป็นคอจิตรดานะคะแขนลงมานะคะแขนประมาณนี้นะคะเป็นคอกลมนะคะกระดุมลงมานะคะเข้ารูปหน่อยหนึ่งนะคะใส่นะคะเดินโอ้โหใส่ส้นสูงหน่อยหนึ่งโอ้โหกุศว่านะสวยไม่มีที่ติจริงๆขอใช้คำนี้นะถ้าใครจะรับนะคะวันนี้นะคะสั่งจองได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ของมาคุณสุก็จะทยอยส่งให้นะคะแต่ถ้าอัดผ้ากาวก็บอกน้องเอว่าอัดผ้ากาวนะคะเพิ่ม100 บาทนะคะนะอัดผ้ากาวก็เพิ่ม100 บาทถ้าอัดผ้ากาวที่คุณสุแล้วเอาไปตัดคุณสุเพิ่มอีก50 บาทนะคะจากราคาตัดปกติคือ350 350แล้วก็400นะคะคุณสุเพิ่มค่าอัดที่คุณสุอีก50ก็เป็น450 400 400นะคะโอเคเข้าใจกันนะ เข้าใจกันเนาะ เข้าใจกันนะคะแต่ถ้าคนไหนสนใจเสื้อนะคะพี่แดงถักกำลังจะเสร็จนะคะพี่แดงกำลังเสร็จพอดีพี่แดงไปนอน บ้านพี่มกนะคะแถวบ้านพี่มกคือบ้านน้องสาวนะคะพี่แดงถัก เสื้อตัวนี้สีกระจีลายต้นสนนะคะพี่แดงกำลังถักเสร็จแต่เดี๋ยวเขาต้องมาให้คุณสุเจ็บคอนั่นแหละค่ะสู่แผนกเจ็บคอแผนกยากว่างั้นนะแผนกง่ายๆเขาทำหมดแผนกยากๆยกให้คุณสุนะคะแล้วก็ ถักของคุณ นิพากำลังจะเสร็จเหมือนกันนะคะลายกาสลองนะคะกาสลองกำลังเสร็จสีชมพูจีบบัวนะคะรับรองนะคะพี่แดงสวยแน่นอนเขาชำนาญในสองลายเนี้ยนะคะถ้าดอกมะลิให้ครูเอถักนะคะถ้าต่อดอกให้ คุณถนอมแล้วก็พี่บัวผันแล้วก็จันบัลลีนะคะถ้าคุณสุก็ขอคิดไปลายใหม่ๆคุณสุกำลังจะทำดอกบัวตูมนี่แหละค่ะอันยากๆให้คุณสุอันง่ายๆไปให้พี่ <laughs> ถึงแก่เร็วเนี่ยจะแก่แซงพี่แดงไปแล้ว เพราะว่าใช้สมองเยอะนะคะนะมัดหมี่มาเรียบร้อยร้อนๆนะคะเพิ่งมาถึงนะคะส่วนลายอื่นนะคะคุณสุน้องเอติดลูกค้าน้องเอเขาจะส่งนะคะก็คือ สาเกตนะคะ สาเกตนะคะสาเกตนะคะอันนี้ของลูกค้านะคะเขาจ่ายตังค์แล้วนะคะอันนี้คือปึกละ2 ผืนนะคะปึกละ2 ผืนเนาะโอ้หนักจริงๆนะปึกใน2 ผืนนะคะนะสีละ2 ผืนนะของน้องเอเขานะคะนะสาเกตนะคะสาเกตเนาะโอเค คนไหนจะรับ สีไหนก็บอกวันนี้คุณสุขายลายขอพระเทพนะคะสีหวานๆทุกผืนเลยหวานทุกผืนจริงๆนะคะนะอม ชมพูอมม่วงนะคะแล้วก็ สีส้มอมเทานะคะสีส้มอมเทาอ่ะทางนี้นะสีส้มอมเทาแล้วก็ชมพูชมพูแล้วก็สีมาใหม่ก็คือ สีเทานะคะสีนี้มาใหม่นะคะมาใหม่จริงๆนะคะสีเทาแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีส้มอิฐนะคะสีส้มผสมสีอิฐเป็นสีคัทเทลเป็นสีไล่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 สีเหลียบๆนะคะนางสวยจริงๆเก๋จริงๆนะคะเก๋ในตัวเขานะคะใส่สบายๆโอเค จบ <laughs> ขาย EP 2นะคะใครจะทัก EP 2ก็คือเป็นผ้ามัดหมี่นะคะมัดหมี่ลายขอพระเทพนะคะอันแรกเป็นผ้า ฝ้ายสกรีนหรือผ้าฝ้ายพิมพ์ผืนละ150 บาทแล้วก็ผ้าที่เหลือนะคะสุมาลดราคานะคะอันนั้นคือ EP แรกนะคะ EP 2ก็คือประมาณนี้นะจะทานยาแล้วนะคะโอเคทิ้งด้วยธรรมะนิดหน่อยดีไหมคะนะไหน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 ก็ตัวจริงมารอบสองก็เอาอีกหน่อยนะ เอาอีกหน่อยนะนะคะ เดี๋ยวเป็นตัวปลอมนะการกตัญญูนะคะการกตัญตุการ กตัญญูกตเวทีบ่งบอกถึงความดีนะคะนะบ่งบอกเป็นความดีของมนุษย์ถ้าเราจะดูนะดูคู่เรานะคะถ้าเราจะดูว่าคนไหนดีไม่ดีดูที่ความกตัญญูนะคะนะดูที่ความกตัญญูถ้าเขาเลี้ยงดูพ่อแม่เขาได้เลี้ยงดูญาติพี่น้องได้นะคะแปลว่าเขาเป็นคนดีเขาก็ต้องเลี้ยงเราได้นะคะกันเราจะดูนะอันนี้พูดบอกเด็กๆ <laughs> ผู้ใหญ่ไม่ต้องแล้วนะคะผู้ใหญ่แค่เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างให้เขาดูว่าเราประมาณนี้นะผู้ใหญ่ก็คือมีอะไรคะผู้ใหญ่ต้องมี อุเบกขานะคะอุเบกขาแล้วก็เมตตาให้สูงนะคะอันนั้นคือผู้ใหญ่นะคือเมตตาเด็กๆไม่เมตตาสัตว์ทั้งโลกนะคะนะมีความเมตตามีความอภัยนะคะมีความอุเบกขานะคะ คุณสุอยากใช้คำว่าเราเหลือเวลาน้อยนะคะผู้สูงอายุที่เหลือเวลาน้อยนี่นะคะเราไม่สมควรจะไปเสียเวลากับสิ่งอื่นใดนะคะเราควรจะอยู่กับตัวเรานะคะอยู่กับตัวเราอยู่กับหัวใจเราอยู่กับกายเรานะคะอันนั้นก็คือเขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมภาวนาชนิดหนึ่งหรืออย่างหนึ่งนะวิธีหนึ่งเอาใช้ศัพท์ผิดนะคะขอโทษนะคะวิธีหนึ่งนะคะนะถ้าเราทำได้เราจะสงบนะคะเพราะว่าเรามีอดีตที่ต้องคิดถ้าอดีตนั้นเป็นอดีตที่ดีคิดได้นะคะ คิดแล้วอมยิ้มนั่นคือความสุขนะคะมีอดีตแล้วคิดแล้วก็อมยิ้มนั่นคือความสุขนะคะถ้าเรานึกถึงใครแล้วเราอบอุ่นเรารู้สึกมีความอบอุ่นมีความ สบายใจให้นึกถึงนะคะไม่ใช่ว่าเราห้ามความคิดโอ้โหตามความคิดทำแล้วตัดไม่นะคะบางอย่างก็ตามได้แล้วเรามีความสุข ก็คิดได้นะคะคิดได้คิดแล้วรู้คิดแล้วรู้เหมือนเราดูเวที นะคะการแสดงบนเวทีแล้วจบเวลาเขาแสดงจบก็คือจบไม่ใช่โอ้ นางเอกไปถึงไหนยังเศร้าอยู่เลยก็ไม่ใช่นะ <laughs> เขาจบเรื่องไปถึงไหนยังเศร้าอยู่เลยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันชีวิตจริงก็เหมือนกันนะคะ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะคะก็ให้ประมาณนี้นะคะ ให้เอาตัวรู้ไปจับนะคะไปจับนะเอาตัวรู้ก็คือตัวปัญญานี่แหละคือตัววิชานี่แหละนะคะเอาไปจับสิ่งนั้นนะคะนะคุณสุถามว่าคุณสุมีความทุกข์ไหมทุกข์ทุกวันแหละค่ะทุกข์ในสังขารนะในร่างกายของสุเองนะคะตอนนี้เริ่มทุกข์แล้วค่ะยังไม่ทานยาออกร้อนปุ๊บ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 ปวดมาก <laughs> ปวดแต่ก็ต้องยืนทำนะคะแล้วปวดฟันซีกหนึ่งด้วยนะคะตอนนี้นะแต่นี้คุณสุกะว่าพรุ่งนี้ค่อยไปทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปัจจัยหมด <laughs> เราไม่รู้ว่าถอนฟันใช้เท่าไหร่เพราะว่าก็ไม่ค่อยจำสักทีนะคะนะคุณสุก็พอทนได้นะคะพอทนได้นะคะอันไหนพอทนได้ก็ทน <laughs> ทนจนชินชาซะแล้วค่ะนะคะทนกับร้อนนี่คุณสุโอ้โหสุดยอดแล้ว หาใครเปรียบเสมอเหมือนเธอไม่มีอีกแล้วนะคะนะ <laughs> ประมาณนี้นะประมาณนี้เราจะเสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระนะคะจงอยู่กับสิ่งที่มีสาระนะคะสิ่งไหนไม่ดีตัดออกสิ่งไหนไม่ดีตัดออกนะสิ่งไหนที่คิดว่ารกสมองเราก็ตัดออก ทำแต่สิ่งที่คิดว่าใช่นะคะนะ แล้วก็การที่เราจะโกรธเกลียดใครอย่าไปทำเลยนะคะเพราะว่าอะไรมันเสียเวลาเรานะคะเพราะเวลาเราเหลือน้อยนะคะสุกุสุจะอยากถามเพื่อนๆ FC ว่าที่เขาบอกว่า เอาญาติตายอ๋อเขาหมดบุญเราชอบพูดคำนี้ใช่ไหมคะแล้วเข้าใจไหมคะคำว่าหมดบุญหมายถึงอะไรนะคะเวลามีคนตายผู้สูงวัยหรือผู้มีอายุตายเราก็ชอบบอกว่าอ๋อเขาหมดบุญแล้ว <laughs> เขาหมดบุญแล้วนะคะหมายความว่านะคะ คำพูดนะคนเฒ่าคนแก่ก็พูดแบบนี้คือหมายความว่าเขาหมดเวลาที่เอาสังขารคือเอาร่างนี้ไปทำบุญเห็นนะคะไปทำบุญเลยหมดบุญนะคะหมดที่จะทำบุญว่างั้นเถอะนะเขาหมดที่จะทำบุญแล้วนะคะเพราะว่าไม่สามารถเอาร่างนี้ไปทำบุญเดี๋ยวเขาก็ไปอยู่ร่างใหม่นะคะนะจิตก็ไปเกิดที่ร่างใหม่หรือไปขึ้นข้างบนก็ว่าไปนะคะเขาก็สามารถสะสมบารมีสะสมบุญได้อีกนะคะนะแต่เพียงแต่ว่าในภพนี้ในภูมินี้เขาหมดบุญหมายความว่าเขาไม่สามารถสร้างบุญอีกถ้างั้นเรายังมีสังขารที่สมบูรณ์ยังมีสังขารที่พอทำได้ยังมีปัจจัยพอแบ่งปันได้เราก็ทำซะนะคะก็คือทำบุญเดี๋ยว จะเจอคำว่าอ๋อเขาหมดบุญนะคะนะเขาหมดบุญแล้วนะอย่าไปเจออย่าเพิ่งเจอนะสุมาลาอย่าเพิ่งเจอนะคะก็ เราก็เข้าใจว่าคำว่าพระท่านบอกว่าเขาหมดบุญหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ว่าหมดบุญแปลว่าเขาหมดที่จะเอาสังขารในภพนี้ภพนี้เอาไปทำบุญนะคะเอาไปนำสร้างบุญสร้างกุศลอย่างนั้นนะคะเขาเลยใช้คำว่าหมดบุญเนาะสาธุธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ